สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู จันสีกันค่ะ จันสีตอนนี้โผล่หางออกมาเต็มสตรีนเต็มตัวค่ะ เห็นชัดเจนเลยว่าการออกห่างจากสาวิตรีทำให้จันสีแสดงตัวตนออกมา ไปดูกันค่ะแต่อดทนกับเสียงแปรนของเธอหน่อยนะคะ
แล้วแต่เวลาเราเล่นคอนเทนต์ทุกอย่างเนี่ยหูก็จะเอิกกระเลิก FC กูเชียร์เดี๋ยวผมจัดเลยวันนี้ผมจัด ผมจะเอามันที่บ้านมันไม่มีเลยบ้านมันไม่มีให้อยู่กันเลยมันจะเอาบ้านมันออกเลยให้มันไปหาที่ปลูกบ้านกันไหม อุ้ยมันเอาที่รัฐอะไรนะที่หลวงไปขายกัน <laughs> ท่านผู้ชมขา มันเอาที่หลวงไปขายกันไปนั่งสร้างคอนเทนต์กันเป็นตัวตั้งตัวตีนั่งตั้งโต๊ะเลยโหในไลฟ์สดมีทุกไลฟ์เลยค่ะ present ทุกไลฟ์รายรับโอ้โหสติ๊กเกอร์ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม FC สนับสนุนยอดวิวเป็นหลักพันค่ะทุกคน เป็นไงคะ นะคะพอมาถึงวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ๊ะตอนนี้สวนยางนี่เขาได้อะไรมา2ฉบับจดหมายตอบกลับที่ไหนคะเกี่ยวกับเรื่องสคสของเขาเนี่ยค่ะสิก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องสคสเนี่ยนะคะตอบกลับ2ฉบับละ
สีอยากไป ออสโมซิสมาจากอีเถิกสิคะ สีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขาเราได้สองฉบับแน่ เดี๋ยวนี้สีจริตจะก้านเยอะขึ้นเนาะ แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นหรือสี เมโนโพสหรือยังไงเกิดอะไรขึ้น ทำไมดูแรงขึ้นเรื่อยๆดูแล้วก็พูดจาขยายคำ คือเรื่องมีเนี่ยจริงมดอ่ะโอ้โหสีพูดซะเป็นหำไดโนเสาร์เลยอ่ะ สีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องตอบกลับมาสองฉบับ ตั้งนานมาแล้วนะคะไอ้เรื่องสคสอะไรที่สีว่าจริงๆคือสคหนึ่งเนี่ยมันพูดกันมาเป็นปีแล้วมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรื่องมันพิสูจน์ง่ายนิดเดียว ว่าสิ่งที่ทนายสมเกียรติพูดมันไม่เป็นความจริงว่าสคหนึ่งของครูประดิษฐ์นั้นตัวต้นฉบับถูกประทับตาว่าไม่น่าเชื่อถือ ก็แค่ ช่างตั้มกับพอลลี่เรื่องมันง่ายๆอ่ะ ช่างตั้มกับพอลลี่ไปคัด อะไรที่มีสำเนาถูกต้องออกมาและเอามาโชว์ว่านี่กูไปคัดเหมือนกันทำไมของกูไม่มี แค่นั้นจบค่ะ ไม่ต้องให้สีเอามาพูดอุ้ยสีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะสองฉบับไม่ต้องขนาดนั้นค่ะ แล้วจริงๆ ดิฉันไม่เคยได้ยินว่าทนายสมเกียรติจะบอกว่ากูจะเอาให้มึงไม่มีที่ตั้งบ้านอยู่ ดิฉัน ไม่คิดว่าทนายสมเกียรติจะพูดประโยคนั้นนะคะเพราะว่าทนายสมเกียรติรู้ดีว่า ถึงที่นั้นจะเป็นที่ป่า แต่มันมีหลักเกณฑ์ในการเข้าใช้ทำประโยชน์คืออยู่อาศัยไงคะ ไอ้ตรงบ้านเนี่ย มันเข้าข้อยกเว้นอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยกบ้านไม่รื้อคืนอะไรหรอกค่ะอยู่อาศัยทำกินได้ แต่ไม่ให้ทำ ลานพญานาค ตรงนี้ต่างหากแต่สีที่มาขยายความแล้วก็อุ้ยบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัมอะไรของสีก็ไม่รู้ ยิ่งอยู่ยิ่งเป็นเอามากนะ
สองฉบับแล้วเดี๋ยวก็แล้วเขาเป็นอะไรที่แบบไวนะคะท่านผู้ชมคะเขามีอะไรที่ไวมากเลยทีนี้นะคะสคสเนี่ยทุกคนเขาเรียกว่าทุกคนรู้จักคำว่าเงินบาปไหมมันนี่ทำให้สียิ้มหลายอย่างเลยเงินบาปเนี่ยสบายสบายก็เหมือนไอ้ด่างไง ไอ้ด่างที่มันขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้มันก็เงินบาปมันไงอ่ะมันได้ไปเท่าไหร่มันก็หมดไปกับสิ่งพวกนี้ทุกคนอ่ะมันได้ไปเท่าไหร่มันก็หมดกับสิ่งพวกนี้ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้คอนเทนต์สคสนี่ได้ FC ไปเยอะเลยใช่ไหมคะแล้วก็โอ้โหไอ้นี่ก็สู้ตายจากคดีหมิ่นประมาทไปเจอคดีสคสนะคะอ้าวจากสคสไปหมิ่นประมาทไปยาวเหยียดไปนู่นไปนี่ก็ลามปามกันไปได้นะคะท่านผู้ชมถูกไหมมันอยู่ที่สติของผู้พูด
สี อธิสีนั่งพูดอย่างเงี้ย วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาตำหนิว่ายายานไม่ควรจะอย่างนั้นยายานไม่ควรจะอย่างนี้ แล้วก็ได้เงินอย่างนี้เงินบาปไหมคะ ไปว่าแต่มุนีเนี่ยอย่างนี้เงินบาปนะคะแต่ก่อนสีก็ขึ้นไลฟ์แค่ครั้งเดียวเดี๋ยวนี้สีขึ้นวันละกี่รอบมีรอบดึกอีกต่างหาก วันหยุดนักขัตฤกษ์อาจจะเพิ่มรอบเที่ยง เงินบาปหรือเปล่าเงินที่สีได้นะ เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเรื่องสคสเนี่ย เอาสคหนึ่งดีกว่าง่ายๆจะไปพูดจะไปเลี่ยงบ้าเลี่ยงบออะไรกันนักหนา เวลาพูดกันก็พูดกันตรงๆนี่แหละค่ะสคหนึ่งเนี่ยถ้าจะบอกว่าทนายสมเกียรติพูดถึงเรื่องสคหนึ่งได้ FC ไปได้เงินบาปไปได้สติกเกอร์เป็นเงินบาปไป มันต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อน ว่าเอกสารที่ทนายสมเกียรติเอามาโชว์นั้นเป็นของทำปลอมขึ้นมาเป็นเอกสารปลอม ทนายสมเกียรติบิดเบือนเพื่อที่จะให้ถูกใจ FC แล้วก็ได้รับเงินบาป พิสูจน์ให้ได้ก่อนพิสูจน์ได้ยังไงพิสูจน์ง่ายๆค่ะ พิสูจน์ง่ายๆโดยการที่ให้ ตั้มกับพอลลี่ ไปขอคัดสำเนาอันนี้มาแล้วเอามาโชว์ว่านี่ ของฉันไปคัดมามันไม่มีนะอย่างที่โดนประทับตาของเธอง่ายแค่นี้นี่ยืดเยื้อมาไม่รู้กี่เดือนแล้ว สีก็เอาวนกลับมาเล่นอีกวนอยู่แค่เนี้ย หมุดมทมหสคส วนอยู่แค่เนี้ย เงินบาทไม่สีมีสติหรือเปล่า พูดรัวๆขนาดนี้มีสติหรือเปล่า หายใจทางผิวหนังใช่หรือไม่
พอผู้พูดไม่มีสติผู้พูดก็คิดว่าตัวเองเหลิงตัวเองก็ต้องทำอะไรคะพยายามดึง FC ของตัวเองให้ได้แล้วก็พูดไปพูดไปพูดอีท่าไหนไม่รู้นะคะพูดอีท่าไหนก็ไม่รู้ก็สคสก็มานะคะนั่นนะคะแล้วก็สคสสคสนี่เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่ากี่สคสแล้วกี่คนที่เขาถูกกล่าวหานะคะท่านผู้ชมถ้าคนถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่1คน2คนหรือ3คนเนี่ยนะคะสคสก็จะส่งไปหาหลายฉบับเลยนะคะท่านผู้ชมคะนั่นนะคะสคสส่งไปหลายฉบับแล้วท่านผู้ชมเงินที่โอ้โหบิว FC มาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะอุ้ยแต่ดิฉันได้ยินข่าวว่า รอบนี้นะคะต้องไปรอถึงหลายอย่างเลยนะคะหลายอย่างเลยอ่ะเขาถึงว่า ใครๆอยากจะจ้างคนผู้ส่งสคสนะคะใครอยากจะจ้างให้รีบจ้างซะให้รีบจ้างงานซะก่อนที่จะไม่มีอะไรให้จ้างจ้า ต้องยกเข่งปลาทูแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลา เขามีการสอบถามกันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีการ ชัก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 นู่นชักนี่ชักแล้วเอ๊ะคุณไปยังไงมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกจะตายค่ะท่านผู้ชมค่ะนั่นนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าเงินบาปค่ะนั่นนะสีถึงไม่ได้หมายทุกคนว่าเอ้าไอ้นั่นมันจะด่าฉันอย่างนั้นมันจะด่าฉันอย่างนะจ๊ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นถูกไหมคะนั่นเรารู้จุดของเราดีแล้วว่ามาอยู่ตรงนี้ทำไมเราไม่ได้ไปส่งสคสให้ใครถูกต้องไหมและเราก็ไม่ได้มานั่ง ไปหลอกลวงใครเราไม่ได้มีนั่งมีแผลมานั่งด่าฉันนั่งด่าฉันนั่งใส่ความฉันเนี่ยนะคะจนสุดท้ายเวรกรรมมันก็ตามมาเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ฟังเพลินๆแล้วกันนะคะขอให้คิดซะว่าเรากำลังดูละครน้ำเน่าที่นางอิจฉาออกมาชัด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 ฟังเพลินๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ เก่งมากเลยนะเดี๋ยวนี้ สีเปลี่ยนไปเยอะ ตอนที่ยังอยู่กับสาวิตรี สีพูดจาน่าฟัง แต่ตอนนี้เป็นอะไรที่กรีดเสียงเสียงแหลม ดัดทั้งเสียงดัดทั้งจริตทั้งสีหน้าท่าทางปากเปิกนี่แบบโอ้โหเนียนไปเหมือนกันหมด เก่งค่ะปรบมือให้ แล้วแน่ใจเหรอคะที่ออกมาพร่ำเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะความโกรธคุณแซ่ถึงขนาดไปยกเข่งปลาทู คุณพูดถึงไปต้องไปยกเข่งปลาทูทำไม ทนายอยู่สกลนครมีปลาทูให้ยกเหรอคะ คุณพูดเรื่องนี้คุณต้องการจะแซะอะไรเขาจะแซะพ่อแม่เขาใช่ไหม ใช่หรือเปล่าจะแซะกำพืชเขาใช่ไหม สีเป็นซะอย่างนี้แหละ ก็เป็นซะอย่างนี้จริงๆ
เวรกรรมมันมีอยู่จริงถูกไหมเวรกรรมสมัยนี้เร็วปานจรวด เอ้าสมัยก่อนเนี่ยการส่งสคสให้กับ FC เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า <coughs> โกหก FC ไง โกหก FC ไม่พอโชว์ความโง่อีกต่างหากหาว่าสคสซื้อขายไม่ได้ก็โชว์ความโง่อีกต่างหากค่ะโง่ทั้งแถบเลยโง่ทั้งแก๊งโง่ทั้งยาน <laughs> ยานก็โง่ยานโง่ไงอ่ะก็สคสดิฉันได้จากพี่ป้งนะฮะพี่ป้งส่งสคสให้ดิฉันอียานเอาสคสพี่ป้งค่ะพี่ป้งนะคะหนุ่มข้างบ้านยายานนะคะยายานเอาสคสที่พี่ป้งส่งให้ค่ะนะคะไปโพสในชุมชนของตัวเองค่ะท่านผู้ชมอียานก็โง่ บอกให้ว่ายานมึงไปอยู่มุมห้องตั้งนานแล้วฉันไล่ไปอยู่มุมห้องตั้งนานแล้วมาโชว์ skill ความโง่ โง่โง่เป็นเหยื่อของไอ้โป้งอ่ะ <laughs> ทุกคนทุกคนทุกคนคะ
สีกำลังตอแหลค่ะ ดิฉันยืนยัน ดิฉันไม่เคยบอกว่าได้รับ ไอ้ตัวหลักฐานนั้นจากทนายสมเกียรติ แต่ดิฉันบอกว่ามันมีในไลฟ์หนึ่งของทนายสมเกียรติ เมื่อตอนที่จบเรื่องใหม่ๆ และทนายสมเกียรติก็ได้เคยเอาอันนี้ปีกว่ามาแล้วนะเอาอันนี้มาชูให้ดู แล้วดิฉันก็แคปภาพนั้นมา จากนั้นดิฉันก็บอกว่ามี คนส่งให้แต่ดิฉันบอกไม่ได้ว่าเป็นใคร เขาขอให้ปิดชื่อไม่เปิดเผย ดิฉันก็ไม่เปิดเผย แต่ไม่ใช่ทนายสมเกียรติแน่นอนค่ะ ไม่ใช่ทนายสมเกียรติดิฉันยืนยัน เพราะฉะนั้นสีกำลังตอแหล เดี๋ยวนี้สีนอกจากจะดัดจริต ดัดเสียงจริตจะก้านแพรวๆ กรีดเสียงแหลมเหมือนนางอิจฉานางริษยา แล้วสียังเป็นนางตอแหล เพราะหลายๆอย่างที่สีพูดมา มันเกินความจริง อียานไม่เคยบอกค่ะ ว่าได้มาจากทนายสมเกียรติ สีอย่าตอแหลสิคะ หรือว่าไหนๆก็เลวแล้วเลยเอาให้ครบเครื่อง ไหนๆก็ดัดจริตแล้ว ไหนๆก็กรีดเสียงแล้ว ไหนๆก็นั่นนี่แล้ว ตอแหลเสริมเข้าไปซะด้วยเลย มันจะได้เลวครบถ้วนกระบวนความ อียานมันโง่ อียานมันอย่างงู้นอย่างนี้ ตามสะดวกค่ะ คุณสีเหยคนฉลาดตามสะดวกนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่เป็นไรดิฉันไม่ได้โกรธแต่รู้สึกสมเพชเวทนา แล้วก็รู้สึกขำว่านี่คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยหรือ แค่คุณ เปลี่ยนไปจูบปากกันกับไอ้ขาหมู คนที่เคยด่าคุณแหกกี่คุณ ดิฉันก็ทึ่งแล้วนะ แค่คุณเปลี่ยนไปสนับสนุนไอ้ไหล โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย แต่มาวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า คิดไม่ถึงจริงๆค่ะ คิดไม่ถึงว่าการออกห่างสาวิตรีจะทำให้สีโผล่หางออกมาแบบนี้ ยินดีด้วยนะ สีมีตัวตนแล้ว